ออกไปให้หมดแมนยูเตรียมโละผู้เล่นอย่างน้อย สิบ คนซัมเมอร์นี้ หลังเซอร์จิมไม่ปลื้มแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นชื่อดังรายงานล่าสุดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบสาม พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมแผนล้างบางนักเตะขนาดใหญ่ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยพร้อมโละอย่างน้อย สิบ คน ทั้งนี้เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของสโมสรร่วม เคยออกมาพูดแบบตรงไปตรงมาว่านักเตะแมนยูหลายคนยังเล่นได้ไม่คุ้มค่าตัวและค่าจ้างก้อนโตทำให้เตรียมยกเครื่องใหม่หมด เพื่อสร้างทีมให้กลับมาทวงคืนความสำเร็จอีกครั้ง สิบ คนที่อยู่ในข่ายถูกแมนยูโละทิ้งนำโดย สาม นักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวในเวลานี้ ทั้งมาคัส แรชฟอร์ดแอสตันวิลลา เจดอนซานโช เชลซี และแอนโทนี เรอันเบติส ซึ่งพร้อมรับข้อเสนอจากทุกทีมเพื่อขายออกไปแบบถาวร แม้มีออปชั่นซื้อขาดแค่ สอง รายแรก ส่วนคาเซมิโร ก็พร้อมขายออกไป โดยแมนยูยินดีรับทุกข้อเสนอที่น่าพอใจ เพื่อลดเพดานค่าจ้างที่รับสูงสุดในทีมสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ สิบห้า ล้านบาท ขณะที่คริสเตียน อีริกเซนกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้